เพราะว่าเราจะเริ่มเห็นไดโนเสาร์ตั้งแต่เริ่มเข้ามาในจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเข้าทางไหนนะคะ เราก็จะพบเจอไดโนเสาร์ตลอดข้างทางเลยค่ะ สวัสดีค่ะอ้ำรีวิวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ค่ะ แทนแทนตุ๊กตาผ้ามัดย้อมไดโนเสาร์จากกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านดงน้อย ตำบลห้วยโพ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โดยคุณสมบัติของน้องไดโนนะคะ จะใช้ผ้าฝ้ายเอาไปย้อมกับสีย้อมจากธรรมชาตินะคะทำให้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ อีกทั้งยังช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงต้องมีตุ๊กตาน้องไดโนนะคะ อ้ำบอกเลยค่ะว่าข้อแรกนะคะ เอาไว้ใช้หนุนค่ะหนุนนอนแบบนี้ สบายมากเลยค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เอาไว้เป็นเพื่อนคู่ใจก็ได้ค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ใช้เป็นของฝากค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปฝากเด็ก จะเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเลยเนาะก็คือไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ หลังจากที่พูดกันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะน้องไดโนเนี่ยมีมูลค่ากี่บาทกันแน่นะ อ้ำยังไม่บอกหรอกค่ะ ให้ทายก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเฉลยค่ะ น้องไดโนนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่ไดโนเสาร์กินเนื้อ หรือจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะ ก็ราคาเดียวกันค่ะ เพียงราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ย้ำนะคะ เพียง สี่เก้าเก้า เท่านั้นค่ะอาสำหรับใครที่สนใจติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าอยากได้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านดงน้อยค่ะ หรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสัตว์อะไรเศร้าที่สุด ให้เวลาคิดนิดนึง ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เฉลย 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 ไดโนเสาร์